ผมชื่อหมาอาชีครับ เอาให้เลยครับ โยนโยน Throw over there, he can have, darling. Okay, then.
What?
What you want? Did you like this one? This one is dirty. มันเป็นของเล่นที่สกปรกจังเลยน้องหมาอาชี Sit down เลย You tell him to sit down
Sit down. Come on. Sit. Sit.
พอพอ
Ready?
น้องหมาอาชีเล่นกับพ่อใหญ่นั่นนะ มันจังอยากจะให้เล่นของเล่นหรือว่าจะให้โยนให้ <laughs> ดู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 น้องหมาอาชีน้องหมาอาชีโยนแล้ว You throw, darling. You throw.
Come here. Ready?
อย่าให้มันเห่าอย่าให้เห่าไม่เอาไม่เอา ขอบคุณครับ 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 ขอบคุณครับหมาอาชี sit down เร็ว Good boy นะนะได้แล้ว ได้แล้ว ชอบของเล่น ไม่ยอมให้ใครเลย มันจะทำความสะอาดของเล่นนั่นน่ะทำความสะอาดหรือทำสกปรกน้องหมาหืมอันนี้มันคืออะไรกับหมีเหรอเฮ้ยห่วงของเล่น